กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money ที วี ออนไลน์นะครับวันนี้ก็มีแอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมหาเงินออนไลน์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับผมเพิ่งได้รับการแนะนำมาจากกลุ่มของต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับก็ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำเงินกันมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแล้วก็แอปนี้นะครับผมก็ได้ลองทำมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วผมก็คิดว่ามันน่าสนใจมากนะครับใครที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง The Money ที วี ออนไลน์ใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะฮะทำการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาแล้วนะครับเปิดแอปเข้ามานะฮะก็จะเข้าสู่หน้าตาของการลงทะเบียนวิธีการลงทะเบียนของแอปนี้นะฮะก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมเลือกลงทะเบียนได้สองช่องทางเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Google แล้วก็ Facebook นะครับโดยส่วนตัวผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะลงทะเบียนผ่าน Facebook นะครับจะง่ายกว่าถ้าท่านผู้ชมเลือกลงทะเบียนผ่าน Google นะครับท่านผู้ชมจะต้องกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบของแอปนี้นะครับซึ่งมันจะยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ท่านผู้ชมล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับ หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับระบบเขาจะทำการแนะนำก่อนว่าเมนูต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าสู่ระบบของเกมนะฮะหน้าตาของเกมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะเข้ามาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเมนูต่างๆนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเมนูโปรไฟล์ของเราเราสามารถเข้าไปเซตตั้งค่ารูปภาพหรือว่าตั้งค่าอีเมลอะไรต่างๆได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นเมนู spin นะครับตรงนี้เราสามารถเข้ามาหมุน spin ได้ นะครับแล้วก็หมุนครั้งแรกในฟรีนะครับแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยก็คือเราจะต้องดูโฆษณานะครับเพื่อเป็นการหมุนวงล้อนะครับในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้เราได้มาให้ Apple นะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตว่า Apple แดงกับ Apple เขียวนะครับตรงนี้เดี๋ยวมีหน้าที่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Apple เขียวมีหน้าที่นะครับซื้อหอกเหล่านี้นะครับเพื่อปาใส่ผลไม้นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมลงมาด้านล่างตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับกดเข้าไปให้ดาวแอปเขานะครับท่านผู้ชมจะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ Apple นะครับเพื่อสะสม Apple ไว้ซื้อหอกเหล่านี้นั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมดูโฆษณานะครับท่านผู้ชมจะได้รับยี่สิบห้า Apple นะครับแล้วก็การแชร์นะครับตรงนี้ใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมคลิกมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับในการแชร์หนึ่งครั้งท่านผู้ชมจะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ Apple นะครับเพื่อทำการใช้นะฮะในการซื้อหอกเหล่านี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถกดรับได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ โอเคนะฮะทีนี้ยอดคะแนนตรงนี้หลังจากที่เราเล่นได้นะครับยอดคะแนนก็จะถูกขึ้นมาสะสมตรงนี้เป็นยอดเงินนะครับเป็นยอดเงินนะฮะแล้วก็การถอนเงินเนี่ยของแอปนี้นะฮะสามารถถอนเงินได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือช่องทาง Paypal นั่นเองนะฮะแล้วก็ขั้นต่ำการถอนเงินเราต้องสะสมยอดคะแนนตรงนี้นะครับให้ครบ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับเราถึงจะสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสองดอลลาร์ได้นะครับหรือว่าใครจะสะสมถึง สองหมื่น คะแนนนะฮะก็ถอนได้สี่ดอลลาร์นะฮะหรือ ห้าหมื่น คะแนนนะครับถอนได้สิบดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งแสน คะแนนถอนได้ยี่สิบดอลลาร์ใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาศึกษา เล่นดูนะฮะสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบแล้วก็ทำการถอนนะครับโอเคเดี๋ยวแอปนี้นะฮะผมทำการสะสมยอดคะแนนครบเมื่อไหร่นะฮะผมจะมาทำการถอนเงินให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูเมนูที่สองตรงนี้นะครับ Leaderboard ตรงนี้เขาจะโชว์ยอดคนที่ได้อันดับต้นๆนะครับของแอปนะฮะส่วนมากก็จะเป็นต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับคนไทยก็จะมีบ้างนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแอปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะฮะที่คนไทยสนใจเล่นเยอะอยู่พอสมควรนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นดูนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการกดออกจากแอปเขานั่นเองนะฮะรายละเอียดหลักๆของแอปนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมก็จะเป็นการปาหอกใส่ผลไม้นะครับถ้าเราปาโดนเงินนะครับเราก็จะได้แต้มสะสมเพิ่มขึ้นมานะครับแบบนี้ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการปาผลไม้นะครับ ผลไม้เนี่ยนะฮะก็จะมีการหมุนช้าหมุนเร็วนะครับแล้วแต่รอบนะฮะ เมื่อเราปาโดนผลไม้หรือว่าปาโดนเงินเนี่ยนะครับยอดคะแนนเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาสะสมด้านบนตรงนี้นะครับก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเราไม่ต้องรีบนะเราเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับในส่วนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นง่ายแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราเจอกับบอทแล้วนะครับก็เกมนี้นะฮะก็จะมีบอทด้วยนะครับ พยายามอย่าปาหอกนะครับให้โดน หอกที่เสียบอยู่กับผลไม้นะไม่งั้นเกมจะโอเวอร์ทันทีนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่นเกมของแอปนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หลักๆวิธีการทำงานของแอปนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะฮะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากแอปนี้นะครับไว้เป็นอีกหนึ่งแอปทางเลือกให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนที่สนใจกำลังมองหาวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับ ผ่านแอปมือถืออยู่นะครับ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งแอปก็แล้วกันนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้นะครับมีข้อผิดพลาดยังไงนะฮะก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมงามๆไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ